สีเต้นระบำโดยใช้นมสีและน้ำยาล้างจาน อุปกรณ์จะมีนมสีและก็น้ำยาล้างจานนะครับ เริ่มแรกก็หยดสีลงในนมที่เราเทใส่จานไว้นะครับ ยิ่งมีหลายๆสียิ่งดี อาจจะใช้เป็นสีผสมอาหารนะครับ หลายๆสีเลย เราก็หยดไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ เราก็เอาคัตเติ้ลบัดนะครับ หรือไม้ก็ได้จุ่มกับน้ำยาล้างจาน แล้วก็หยดลงบนสีนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสีก็มีการกระจายตัวนะครับ จากบริเวณที่มีหยดของน้ำยาล้างจาน เนื่องจากในนมประกอบไปด้วยน้ำโปรตีนแร่ธาตุและไขมัน น้ำยาล้างจานทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแตกกระจาย โค้งบิดเบี้ยวนะครับ ม้วน สีทำให้เราสามารถสังเกตเหตุการณ์นี้ได้ง่ายครับ